สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม 63 เนื่องจากอาทิตย์นี้ก็มีการปรับเปลี่ยนคู่มวยครับก็ต้องมาวิเคราะห์วิจารณ์กันใหม่เพื่อให้อัปเดตนะครับ ก่อนวิเคราะห์วิจารณ์ก็ฝากด้วยสำหรับตัวช่วยมวยตู้นะครับมวยหูรายเดือนก็ 600 บาทครับนะลายเสียงก็ 200 บาทเท่านั้นสำหรับสมาชิกที่เล่นน้อย เรามีมากกว่าราคาต่อรองครับ เรามีข้อมูลดีๆให้สมาชิกในสายทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์ครับตัวเงินเล่นไหนครับขาเขี้ยวๆขาหลักๆเข้าใครนะครับนะตลอดจน อาการนักมวยทรงมวยครับ ตลอดจนเกมการชกบนเวทีนะครับนะตัวไหนลดเยอะลดนานตัวไหนลดฟื้นไม่ฟื้นครับเราจะแจ้งให้สมาชิกในสายทราบละเอียดยิบนะครับนะด้วยสโลแกนที่ว่าชี้ตัวเล่นเน้นข้อมูลครับ ถ้าใครสนใจสมัครมวยหูก็โทรมานะครับที่เบอร์ 092-831-3399 092-831-3399 ครับสมาชิก เริ่มวิจารณ์กันเลยนะครับคู่แรกครับก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าพระแสงเล็กสอโชคมีชัยครับจะพบกับเจ้าสุดหล่อเพชรเกตเพชรครับคู่นี้จะชกกันที่พิกัด 104 ปอนด์ครับ เจ้าพระแสงเล็กสอโชคมีชัยครับไอตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายครับประเภทจังหวะฝีมือครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับเป็นมวยจังหวะ2นะครับนะประเภทเตะและพับแทงแล้วคาครับแล้วก็มีลูกถีบสกัดนะครับนะ วงในก็มีศอกเสริมนะครับนะไอคิวมวยสมองมวยดีครับไอตัวนี้นะครับเหลี่ยมเชิงดีนะครับนะ มาดูครับ3ฟอร์มหลังของเจ้าพระแสงเล็กครับก็มี แพ้นอกยุทธ3เจ้าสมหวังนะครับเพชร กาเซม ชนะคะแนนเจ้ายอดกตัญญูครับเกียรติบัณฑิตและครั้งล่าสุดนี่ก็ชนะคะแนนเจ้าสุดหล่อเพชรเกียรติเพชรคู่ชกในวันนี้ครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าสุดหล่อเพชรเกียรติเพชรครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะประเภทเข่าในเหนียวแน่นครับเดินหน้าท้าชนนะครับนะประเภทชกสนุกครับถอยหลังหกล้มนะครับนะ บูทะลุดุดันนะครับ วงในก็มีไล่แขนกดแขนครับขวางหน้าดันแทงครับมีเข่าในยัดไส้ดีครับนะประเภทปอดใหญ่ปลาแรง เดินได้ยัน5ยกนะสลับเจ้าสุดหล่อครับมาดูครับ3ฟอร์มหลังครับของเจ้าสุดหล่อครับ ก็มี ชนะเจ้าจิ๊บจ้อยพีมุนหลายครับ ชนะคะแนนเจ้าเพชรมาเยียครับสิทธินายกอนงแล้วครั้งล่าสุดนี่ก็ แพ้คะแนนเจ้าเพชรพระแสงสอโชคมีชัยคู่ชกในวันนี้ครับวันนั้นก็ชกกันที่อตกนะครับนะวันที่16 สิงหาคม63ครับ คู่นี้ก็เปรียบเทียบกันครับเจ้าพระแสงเล็กนี่ก็ เป็นมวยจังหวะฝีมือครับเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางครับส่วนเจ้าสุดหล่อนี่ก็ เป็นมวยเข่าครับเดินหน้าท้าชนครับนะ ประเภทถอยหลังหกล้ม คู่นี้ครับ เคยเจอกันมาแล้วนะครับ1ครั้งวันนั้นก็เกมการชกนี้ออกมาคู่ที่สูสีนะครับนะ ชกวันนั้นก็ชกกันที่อตก เจ้าประแสงเล็กก็ใช้ IQ มวยสมองมวยครับก็เบียดท้ายๆเอาชนะเจ้าสุดหล่อไปได้ ครั้งนี้ครับก็จัดแก้มือกันอีกครั้งครับที่ช่อง7สีครับนะ วันนี้ครับ เลทนะครับล่าสุดนี่ก็เปิดให้เจ้าสุดหล่อนี่เป็นต่อ 11-8 นะครับนะล่าสุด วันนี้ครับผมครับชอบไปที่เจ้าสุดหล่อนะครับนะผมมองว่าวันนี้ครับ เจ้าสุดหล่อนี่ก็จะได้เปรียบรูปร่างช่วงชกนะครับนะเป็นมวยที่ว่าปอดใหญ่ปลายแรงครับ ครั้งนี้เจ้าสุดหล่อนี่ซ้อมอยู่ที่สจารวันนะครับนะไม่ได้ซ้อมอยู่กับราชามวยไทยนะครับ ซ้อมสจารวันครับที่ศรีสะเกษนะครับ ก่อนชกก็จะมาเก็บตัวที่ทีเด็ด99นะครับนะวันชกนี่เจ้าสุดหล่อนี่ก็จะมีฮีตีทีเด็ด99นะครับคอยค้ำคอยคานหน้าเสือนะครับ วันนี้ครับนะผมชอบนะครับนะชอบไปที่เจ้าสุดหล่อนะครับ วันนี้ คิดว่าน่าจะแก้มือได้นะครับนะเพราะว่า วันนี้ก็ เหมือนชกในบ้านครับนะเพราะว่าสุดหล่อนี่ก็เพชรเกตเพชรนะครับ เจ้าบ้านนี่ชกในบ้านนี่ก็มีโอกาสชนะสูงนะครับ แล้วก็ช่องเจ็ดสีนะครับก็มีการปรับนะครับการตัดสินของกรรมการใหม่นะครับถ้า มวยคู่ขี้สูสีนี่กรรมการนี่จะให้มวยเดินนะครับมีการปรับมาตรฐานใหม่ครับอาทิตย์ที่ผ่านมา คู่นี้ครับเกมการชกนี่แน่นอนว่าเจ้าสุดหล่อนี่ต้องเดินหน้าเข้าหาเจ้าพระแสงเล็กแน่นอนครับเจ้าสุดหล่อวันนี้จะได้รูปร่างชกสูงลอยกว่าเห็นแน่นอนครับมวยตัวใหญ่นะครับเวลาทำแล้วมันเห็นครับ แต่ละลูกนี่มันเห็นชัดเจนครับ วันนี้ครับ ฟันธงนะครับนะชอบไปที่เจ้าสุดหล่อนะครับจะใช้ร่างกายที่สูงยาวกว่านะครับบทเบียดเสียดสีนะครับนะจะเอาชนะ เจ้าพระแสงเล็กไปปลายครับวันนี้ครับเปิดหัวธรรมนุนครับไปที่เจ้าสุดหล่อเพชรเกียรติเพชรครับสมาชิก เดินทางมาถึงคู่ที่2ครับก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าสะแกงามจิตเมืองนนท์ครับจะพบกับเจ้าเสือใหญ่ช5พยัคฆ์ครับ คู่นี้จะชกกันที่พิกัด112 ปอนด์ครับ เจ้าสะแกงามจิตเมืองนนท์ครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นดีกรีนะครับนะแชมป์มวยรอบตาหมาบินครั้งล่าสุดนะครับนะ ครั้งที่7ครับของช่อง3นะครับ เป็นมวยขวาครับประเภทอาวุธมวยครบเครื่องนะครับนะกล้าแลกกล้าสวนอาวุธหนักแรงทุกลูกครับประเภทเดินหน้าท้าชนครับนะ ชกสนุกครับชกข้างไหนก็ไม่เอาเปรียบคนจัดคนดูนะครับนะประเภท entertain คนดูครับนะปอดใหญ่แปรแรงครับหัวจิตหัวใจดีครับบู๊สู้ดีครับ มาดูครับสามความหลังของเจ้าสแกงามครับก็มี ชนะคะแนนเจ้าเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิม ชนะคะแนนเจ้าชัยโยเพชรยินดีอะคาเดมี่และครั้งล่าสุดนี่ก็ชนะคะแนนเจ้าบรรลือฤทธิ์สิทธิ์วัชรชัยครับมานั้นก็ชนะเจ้าบรรลือฤทธิ์นี่ก็ได้แชมป์นะครับในรอบตามาบินครับครั้งที่7ไป ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าเสือใหญ่ครับช5พยัคฆ์ครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นมวยขวาประเภทเตะหนักต่อยแรงนะ ประเภทเจาะยางกว้างกระจกครับอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับต้นๆในลุ้นน้ำน็อกได้เลยนะสำหรับเจ้าเสือใหญ่ครับนะ ประเภทบอนไซบรณะครับนะชกกับใครก็ไม่เคยได้เปรียบรูปร่างครับประเภทเตี้ยสั้นมะขามข้อเดียวครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจดีครับบู๊สู้ดีนะครับนะกล้าแลกกล้าสวนครับหัวจิตหัวใจนี่มันเกินร้อยนะครับสำหรับเจ้าเสือใหญ่ครับ มาดูครับสามความหลังของเจ้าเสือใหญ่ครับก็มี ชนะน็อกยกที่ 4 เจ้าแสงดาวเอราวัณครับแพ้คะแนนเจ้าทับทิมทองครับสเล็กเมืองนนท์และครั้งล่าสุดนี้ก็ชนะน็อกยกที่ 2 เจ้าเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตครับ คู่นี้ครับเปรียบเทียบกันครับเจ้าสแกงามก็อาวุธมวยครบเครื่องครับนอกในครับอาวุธจะได้เปรียบเรื่องอาวุธจะหลากหลายกว่าครับนะวงในก็มีลูกเข่าเสริมครับ ส่วนเจ้าเสือใหญ่ครับก็เป็นมวยเตะหนักต่อยแรงครับเจาะยางขว้างกระจกครับส่วนเจ้าเสือใหญ่ก็จะได้เปรียบกับกระดูกการผ่านมวยครับนะ เลทล่าสุดนะครับเปิดให้เจ้าสแกงามเนี่ยเป็นต่อ10-9ครับเลท เจ้าสแกงามต่อ19นี่ผมอยากให้สมาชิกครับรองครับรองไปที่เจ้าเสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์ครับ เพราะว่าผมว่าถ้าลองแล้วมีโอกาสครับนักน็อกกินเต็มได้นะเพราะว่าเจ้าเสือใหญ่นี่เป็นมวยที่ว่าอาวุธหนักแรงครับในต้น1 2 3นี่อันตรายมากครับนะ สามารถกดล่วงกดหล่นได้ตลอดเวลาถ้าวันนี้ครับอยากหามวยรองสักตัวครับนะผมแนะนำนะครับลองไปที่เจ้าเสือใหญ่ครับผมมองว่าช่วงนี้ครับดวงค่ายช.5 พยัคฆ์นี่กำลังแรงครับนะ วันนี้ครับฟันธงครับนะ ถ้าเป็นรองนี่ผมอยากให้สมาชิกรองไปที่เจ้าเสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์ครับ ลองแล้วมีโอกาสนักน็อกกินเต็มครับ แล้วก็เจ้าเสือใหญ่นี่มีวินาทีทองครับลองแล้วได้ลุ้นยัน5ยกครับนะผมมองว่าเจ้าสแกงามนี่ โดนหมัดก็มีอาการวูบวาบไม่เห็นตลอดครับวันนี้ครับฟันธงครับ ลองไปที่เจ้าเสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์ครับสมาชิก เดินทางไปถึงคู่ที่3ครับก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าขาวสนิทส.เดชพันธ์ครับจะพบกับเจ้ากระดูกเหล็กกอกลมเกลียวครับ คู่นี้จะชกกันที่พิกัด111 ปอนด์ครับคู่นี้ครับเจ้ากระดูกเหล็กนี่มาแทนนะครับนะ เจ้าขาวสนิทส.เดชพันธ์ครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นมวยขวาครับประเภทจังหวะฝีมือครับเตะขวาต่อยขวาครับประเภทเจาะยางขว้างกระจกครับอาวุธหนักแรงทุกลูกกันนะต้นๆนี่ลุ้นน้ำน็อกได้นะสำหรับเจ้าขาวสนิทครับแต่ว่า ฟอร์มช่วงหลังนี่ drop ลงไปนะครับนะมาดูครับสามฟอร์มหลังของเจ้าขาวสนิทครับก็มี แพ้คะแนนเจ้ายอดพลันชัย แพ้น็อกยกที่2เจ้าเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตในครั้งล่าสุดนี่ก็แพ้คะแนนเจ้าทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้ากระดูกเหล็กกอกลมเกลียวครับตัวนี้ก็เป็นมวยขวาครับประเภทอาวุธมวยครบเครื่องครับนอกในชายาครับวงนอกในมีลูกเตะครับที่หนักทั้งซ้ายทั้งขวาครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนครับขวางหน้าดันแทงครับเข่าในยัดไส้ดีครับเก้ากระดูกดีครับไอคีมวยสมองมวยดีครับประเภทเหลี่ยมเชิงดีนะครับสำหรับเจ้ากระดูกเหล็กครับ มาดูครับ3ฟอร์มหลังครับของเจ้ากระดูกเหล็กครับก็มี ชนะคะแนนเจ้ายุทธพรครับนอนนิสรครับ ชนะน็อกยกที่4เจ้ามหาหินนักบินอะไรยนต์ครับที่ช่อง7สีและครั้งล่าสุดนี่ก็ชนะคะแนนเจ้าเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ครับ คู่นี้ครับเปรียบเทียบกันครับเจ้าขาวสนิทนี่ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางอาวุธหนักแรงทุกลูกครับประเภทเจาะยางขว้างกระจกครับส่วนเจ้ากระดูกเหล็กนี่ก็เป็นมวยประเภทอาวุธมวยครบเครื่องครับนอกในชายาครับนะ คู่นี้ครับเจ้ากระดูกเหล็กนี่มาแทนนะครับแต่ว่ามาแทนแบบมีโปรแกรมครับเดิมทีนี่เจ้ากระดูกเหล็กนี่จะชกกับเจ้าลักเอราวัณครับวันที่1ตุลาที่ผ่านมาครับ เลทล่าสุดนี่เจ้า กระดูกเหล็กนี่เป็นต่อ5-4ครับเลทกระดูกเหล็กต่อ 5-4 นี่ผมก็อยากให้สมาชิกนี่ต่อไปที่เจ้ากระดูกเหล็กนะผมอยากให้สมาชิกนี่เล่นเป็นทีเด็ดนะครับที่เจ้ากระดูกเหล็กนะผมมองว่า ร่างกายของเจ้าขาวสนิทเนี่ยช่วงหลังนี่โดนไม่ได้ครับนะโดนเนี่ยมีการยุบมีการย่นนะครับ ซึ่ง3ฟอร์มหลังของเจ้าขาวสนิทนี่ก็สะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับนะ3ฟอร์มหลังนี่แพ้รวดครับส่วนเจ้ากระดูกเหล็กนี่ก็ฟอร์มสดนะครับนะ3ฟอร์มหลังนี่ก็ชนะมาตลอดครับ คู่นี้ครับ ฟันธงนะครับนะชอบมากๆครับชอบไปที่เจ้ากระดูกเหล็กนะครับ ชอบที่ความสดความห้าวนะครับแล้วก็สภาพร่างกายที่ดีกว่าครับ วันนี้ครับอยากให้สมาชิกเล่นเป็นทีเด็ดครับที่เจ้ากระดูกเหล็กกอกลมเกลียวครับสมาชิก เดินทางมาถึงคู่เอกครับก็เป็นการพบกันของเจ้าปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ครับจะพบกับเจ้าวันมีโชคสิทธินายกทวิตพงศ์ครับคู่นี้จะชกกันที่พิกัด121 ปอนด์ครับ เจ้าปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นมวยขวาครับประเภทสูงยาวครับรูปร่างดีนะประเภทเข่าในเหนียวแน่นครับนะวงนอกก็มีเตะขวาต่อยขวานำครับวงในก็มีก็ไล่แขนกดแขนครับ ป้ายหน้าดันแทงครับมีลูกเข่าในยัดไส้ดีครับนะประเภทปอดใหญ่ปลายแรงครับหัวจิตหัวใจดีครับนะ มาดูครับสามฟอร์มหลังของเจ้าปานเพชรก็มี ชนะคะแนนเจ้ามาริโอกอแสงจันทร์ครับแพ้คะแนนเจ้าเพชรรุ่งเรืองออดตึกแดงครับและครั้งล่าสุดนี้ก็ชนะคะแนนเจ้าเพชรจิต้ากบวัสดุพันธ์ภูเก็ตครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าวันมีโชคครับสิทธินายกทวิตพงศ์ครับตัวนี้ก็เป็นมวยขวาครับประเภทอาวุธมวยครบเครื่องครับนอกในได้ดีครับนะอาวุธมวยหลากหลายครับอาคีมวยสมองมวยดีครับเก๋าต่อยมานานครับกระดูกดีครับ อันนี้เป็นดีกรีนะครับแชมป์นะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่15นะครับแต่ว่า หายไปนานครับแล้วก็ครั้งล่าสุดนี้กลับมาภาคใหม่ก็วันนั้นก็เอาชนะเจ้าเสือเฒ่าอย่างเจ้าสถานฟ้า เสือพรวัดไปครับที่ช่อง7สี มาดูครับสามพลังของเจ้าวันมีโชคครับก็มี ชนะคะแนนเจ้าซื่อสัตย์แปะมินบุรีครับแพ้นอกยกที่3เจ้าเอกวายุมอกรุงเทพธนบุรีครับและก็ครั้งล่าสุดนี้ก็ชนะคะแนนเจ้าสถานฟ้าเสริมพรวัฒน์ครับ คู่นี้ครับเปรียบเทียบกันครับนะเจ้าปานเพชรนี่ก็ เป็นมวยที่ว่ารูปร่างดีครับนะสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บครับ ส่วนเจ้าวันมีโชคนี่ก็เป็นมวยประเภทอาวุธมวยครบเครื่องครับนอกในชายาครับแต่วันนี้นะครับ เจ้าปานเพชรนี่ก็จะได้ความสดนะครับความสดความห้าวครับส่วนกระดูกการพันมวยครับเจ้าวันมีโชคก็จะเหนือกว่าอยู่แล้วครับ คู่นี้ครับเลทล่าสุดนี่เจ้าปานเพชรนี่เป็นต่อ10-9ครับนะ วันนี้ครับ ผมนับชอบไปที่เจ้าปานเพชรครับ ผมมองว่า เจ้าปานเพชรนี่วันชกนี่ก็จะได้รูปร่างสูงลอยกว่าเห็นแน่นอนครับ ความจะใช้ความสดความห้าวครับบทเบียดเสียดสีครับ เอาชนะครับเจ้า วันมีโชคไปได้ครับซึ่งเจ้าวันมีโชคนี่ก็ ร่างกายครับช่วงหลังก็หายไปนานครับกลับมาพักใหม่ก็ผมว่าร่างกายยังไม่เข้าที่เข้าทางครับวันนั้นนะครับที่เอาชนะเจ้าสถานฟ้า ก็ คงเป็นบทพิสูจน์อะไรไม่ได้มากมายครับแต่วันนี้ครับมาเจอครับของใหญ่ของสดของห้าวอย่างเจ้าปานเพชรนี่ก็ผมมองว่าวันนี้ครับลำบากครับเจ้าวันมีโชคครับนะเพราะว่าเจ้าปานเพชรนี่ประเภทปอดใหญ่ปลายแรงครับนะคู่นี้ครับต้นๆอาจจะคู่ที่สูสีครับเพราะว่าเจ้าวันมีโชคนี่ต้นๆก็ อาจจะนำไปก่อนครับว่าเป็นมวยที่ว่าไอคิมวยสมองมวยครับประเภท จังหวะฝีมือครับนะ ตั้งรับจับทางได้ดีกว่าแต่ว่าบทเบียดเสียดสีครับไปปลายครับ วันนี้ครับผมฟันธงไปที่เจ้าปานเพชรครับจะใช้ร่างกายที่สดกว่าครับนะบทเบียดเสียดสีเอาชนะใช้ครับสมาชิก สรุปครับมวยรักมวยชอบครับช่อง7สีอาทิตย์ที่4ตุลาครับ63คู่แรกครับชอบไปที่เจ้าสุดหล่อครับเพชรเกียรติเพชรครับ ส่วนคู่ที่2ครับ ชอบนะครับนะไปที่เจ้ากระดูกเหล็กกอกลมเกลียวครับคู่นี้ครับผมชอบมากๆนะผมชอบมากๆครับไปที่เจ้ากระดูกเหล็กกอกลมเกลียวครับส่วนคู่ที่3ครับ อยากให้รองไปที่เจ้าเสือใหญ่ช5พยัคฆ์ครับนะ ลองแล้วมีโอกาสนอกกินเต็มได้ตลอดเวลาครับส่วนคู่เอกครับนะชอบมากๆเช่นกันครับนะชอบไปที่เจ้าปานเพชรสจเล็กมนนท์ครับ ถ้า จะแทงสเต็ปนะครับนะผมแนะนำครับเว็บไทเกอร์24นะครับนะเว็บการเงินมั่นคงฝากถอนรวดเร็วว่องไวนะครับสเต็ปนะครับสเต็ป2ครับนะแทงไปเลยครับที่เจ้า กระดูกเหล็กกับเจ้าปานเพชรนะครับ ส่วนสเต็ป3นะแทงไปที่เจ้า สุดหล่อครับ กระดูกเหล็กและก็ปานเพชรครับก่อนจากกันไปก็ขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆเฮงๆครับโชคดีเหมือนกันครับสมาชิก